สวัสดีครับ วันนี้โมโตนายเรามารีวิวรถ Cefiro A สามสิบเอ็ด รถซิ่งแห่งชาติที่ใครๆรู้จักกันนะครับ รถ a สามสิบเอ็ด หรือ Cefiro เนี่ยเป็นรถขับหลังนะครับ ที่ใครๆก็เอาไปเปลี่ยนเครื่องเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ แทบจะบอกได้ว่าเครื่อง Cefiro มีเครื่อง หนึ่ง เจ เป็นเครื่องประจำรถไปแล้วครับผม เพราะว่าเครื่อง หนึ่ง เจ เนี่ยทนทานมากครับผม ผมเอารถทั้งหมดที่ผมเคยเป็นเจ้าของ a สามสิบเอ็ด ทั้งหมดนะครับ ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ ตอนนั้นก็คืออยากมีไว้สักคันหนึ่งก็เลย ไปซื้อมาแล้วขายไป ซื้อมาขายไปประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ารถที่คันที่ชอบที่สุดก็จะเป็นคันสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ลองมาคันสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับผม โอเคครับ คันนี้ก็จะเป็นคันแรกของผมที่ผมได้มาเลยครับ Cefiro A สามสิบเอ็ด นะฮะ ครับ คันนี้ก็ไปลองเครื่องดูก่อนว่าเครื่องเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นเครื่อง หนึ่ง เจ แซด จี ที อี ที่มีเทอร์โบด้วยครับเนี่ย ถ้าเครื่องเสียงนุ่มๆก็จะเสียงแบบนี้แหละครับ ครับผม ครับ คันนี้เป็นคันโปรดเลยครับ คันสีน้ำตาลนะครับ ฝากระโปรงหน้าหลังเนี่ยเป็นคาร์บอนนะครับ ของอากานะนะครับผม แล้วก็ล้อ เอส วัน นะฮะ ดีมากเลยครับ คันนี้จัด fitment ได้สวยงามมากจริงๆ สีโอนตินนะครับ ก็เป็นสีน้ำตาลทำมาใหม่นะครับผม นี่ครับ ก็ตามยุคตามสมัยที่เขาแต่งกันนะฮะ มีปัดหลังของแท้ด้วยนะครับ สั่งมาจากเจแปนเลยครับผมนะฮะ ก็จัด fitment ได้สวยงามครับ ทั้งโช้คหน้าโช้คหลังก็เป็นเทยินนะครับ ปรับสูงได้ปรับต่ำได้ครับผมนี่ครับฝากระโปรงหน้าหลังก็สวยงามครับ คันนี้ทำสีมาใหม่เป็นสีสไตล์ช็อกโกแลตโอนตินนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ตัดกับล้อแล้วดูสวยงามมากครับ นี่ครับ เครื่องหนึ่งเป็น หนึ่ง เจ จี ที อี เลยครับ วางเต็มเลยครับผมนี่นะครับ ไฟหน้าก็ ยี่สิบสี่ วาล์วครับ สวยครับ มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม นี่ครับ แล้วก็มี belt ทาทากานะครับ อ่าครับเบาะบายเกซี่ครับ ใช้เบาะอิมเพซ่านะครับ ตามยุคเลยครับผมนะฮะ คันนี้แรงพอสมควรเลยครับผม อันนี้ก็มา service รถที่อู่ช่างเจนะครับ อู่ประจำผมเลยทุกคัน Cefiro นะครับ นี่ครับก็ลองถ้าดูเล็กๆน้อยๆครับก็ทุกคนทุกคันก็ต้องทำแบบผมนะครับ ก็รถแรงครับ แรงมากครับคันนี้ตัวเอาไม่อยู่เลยครับผมก็ต้องถอนมานะครับ อ่าครับผม คันนี้คันที่สองครับ ก็มาจากเชียงใหม่เป็นรถคันนี้เป็นพิเศษนิดนึงฮะ เป็น หนึ่ง เจ จี ที อี เหมือนกันฮะ แต่ว่าเป็นเกียร์ใหญ่ เป็นเกียร์เขาเรียกเกียร์โยงใหญ่นะครับ เป็นเกียร์ หนึ่ง เจ ตรงรุ่นเลยครับ เกียร์หายากมากนะครับ เฉพาะเกียร์ก็ ห้าหมื่น แล้วครับผม อันนี้ครับ อันนี้เป็นรถซ้อม drift นะครับ ก็ได้มาน้องเขาเปลี่ยนคันใหม่ ผมก็เลยขอซื้อมานะครับ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งซึ่งแรงจริงๆครับ ผมไม่กล้าขับขนาดนั้นเลย เพราะว่ามันเป็นเกียร์มันนวลนะครับ แล้วก็ นี่ครับสั่งรถมาจากเชียงใหม่ครับ อันนี้ก็เพิ่งมาถึงเลยครับผม อันนี้ก็ สวยงามครับ ก็มีสีต้องไปทำบ้างเล็กน้อยครับ คันนี้ฮะ เป็นรถที่เขาขับบนเขากันนะครับ คันนี้ คันนี้ก็เอามาแล้วก็ต้อง
กุญแจสองดอก
ไปทำปั๊มติ๊กนิดนึงฮะ ปั๊มติ๊ก แล้วก็ถัง A นิดนึงครับ มันเอียงไว้นี่ฮะ ขับไปแล้วแรกดับเลยครับผม นี่ครับ เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ เทอร์โบครับ แล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเกียร์โยงใหญ่นะครับ เป็นเกียร์สุดของนี่ครับ เกียร์สุดของ หนึ่ง เจ แล้วครับ หายาก เกียร์ก็สี่ห้าหมื่นแล้วเฉพาะเกียร์เนี่ยครับ ก็เป็นรถที่ขับดีมากเลยครับ แต่ว่าไม่กล้าขับแรงมากครับ เพราะว่า แรงแรงจริงๆครับ ขนาดเครื่องธรรมดานะครับ เครื่องเครื่องเทอร์โบธรรมดาเนี่ย ยังไม่ยังไม่จัดอะไรมากมายครับ กล่องก็ธรรมดาครับ ยังไม่ ทำ F F คอนอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็ไปซื้อ เดคาโลมาลงเลยครับ มันจะสวยงามมากเลยครับ คันนี้เสียดายครับ เพราะว่า ก็ต้องขายไปนะครับผม เนี่ย อีกคันนี้ก็จะเป็นคันแรก cefiro ที่ผมไปซื้อมาเลยครับ เป็นรถเดิมๆที่สุดนะฮะ นี่ครับ ขับก็ยังโอเคอยู่ครับผม รถคันนี้ body สวยงามมากครับ ไม่มีชนมาเลยครับผม ซื้อมาจากจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ลองขับดูก็โอเคเลยครับผมเนี่ย ใช้ได้เลยครับ ไปซื้อล้อสกายไลน์มาใส่ ช่วงนั้นยังไม่แพงมาก ตอนนี้แพงแพงมากนะครับ ล้อสกายไลน์นะครับ ครับ เนี่ยเขาจัด fitment ได้สวยครับ นี่ครับ ตอนแรกเขาใส่ล้อ ซี อี ยี่สิบแปด มา ผมก็ไปเปลี่ยนมานะครับ เพราะว่าล้อมันไม่เท่ากันนะฮะ ก็จัดพวงมาลัยดาดี้มาเลยครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ก็เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ ครับ แต่ว่าผมต้องเปลี่ยนไมค์นิดนึงฮะ มันมีปัญหาเรื่องไมค์นิดนึงก็เลยต้องมาหาช่าง ระบบไฟนะครับ แล้วก็ทำการรื้อใหม่หมดเลยครับ แล้วก็เดินสายสายใหม่ใหม่นะครับ เพราะว่าไมค์มันไม่ขึ้นบางตัว ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ คันนี้ก็เป็นอีกคันครับ เป็นล้อสกายไลน์นะครับ ก็เป็น หนึ่ง เจ จี ที อี เหมือนกันเนาะ ได้ได้มาจากน้องในกลุ่มนะครับ นี่ครับ เป็นล้อสกายไลน์หายากนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ตรงรุ่นเลยครับ ก็ เออทั้งสามคันเป็นเป็นแพรสกายไลน์หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะตุ๊กแกครับ ภายในตุ๊กแกก็ เขาเล่นกันนะครับ ก็หายากอีกนิดนึงนะฮะ คันนี้เป็นอีกคันที่ดีมากเลยครับ หม้อน้ำอลูมิเนียมเป็นเกียร์ออโต้ แรงพอสมควรเลยครับผมคันนี้ ใช้ได้เลยครับ ก็คันนี้มีคนซื้อไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็ได้มาเพราะว่ามีสองคันแล้ว สองคันแล้วไม่มีที่จอดนะที่บ้าน แต่คันนี้ติดแก๊สนะครับ ติดแก๊สก็ใช้ได้สองระบบ แก๊สก็แรงไปอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ คันนี้เป็นคันที่สี่นะครับ คันนี้ก็เป็นสุดๆเลยครับ เป็นหนึ่ง หนึ่ง เจ จี ที อี เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าคันนี้ครบเครื่องทั้งหมดเลยครับ มีปัดหลังนะครับ แล้วก็มีสลูปด้วยตรงรุ่น แล้วก็ลงเล่มเรียบร้อยแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งเครื่องนี้แห้งมากครับ เก็บสายไฟมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ เครื่องแรงพอสมควรเลยครับคันนี้ ใช้ได้เลยครับ แรงปี๊ดเลยอะ ผมก็ไม่กล้าขับเร็วมาก ภายในตุ๊กแกนะครับ เนี่ยครบครบเซตนะครับ ตุ๊กแกก็หายากนิดนึงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือกล่อง F คอน เงินด้วยครับ บี สองจุดหนึ่ง นะฮะแต่ว่ากล่องก็หมื่นกว่าบาทนะครับ เนี่ยสรุปตรงรุ่นเลยครับเนี่ย สรุปดีมากเลยครับไม่มีน้ำหยดเลยครับ ทำมาเนียนๆนะฮะผมก็ต้องเปลี่ยนพวงมาลัยนาดี้ทุกคันเลยครับ ที่ซื้อมาเป็นโรค ผมชอบเปลี่ยนนะฮะอันนี้ก็เป็นล้อเดิมๆของเขามานะครับเบรกหน้าเบรกหลังสกายไลน์นะครับทั้งแพรเลยครับผม คันนี้ก็เป็นอีกคันที่เสียดายเหมือนกันครับเพราะว่าสวยครับ คันนี้ซื้อมา ซื้อมาแต่ว่าคันนี้เอ่ออาจจะไม่สมบูรณ์มากนะครับแต่ว่าก็ยังพอขับได้อยู่ครับผม นะครับก็เลย จัดมาแล้วก็ซื้อมาแป๊บนึงก็ขายไปก็คันนี้ก็แต่งเครื่องมาแรงพอสมควรเลยครับ คันนี้ก็อีกคันหนึ่งครับซื้อมาเปลี่ยนล้อนะครับ ใส่ล้อ ซี ยี่สิบแปด ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับ คันนี้ก็เครื่อง ก็ปกติครับก็เป็น หนึ่ง เจ จี ที อี เหมือนกันฮะเกียร์ออโต้นะครับ ก็ขับขับดีครับเอามาขับดีครับ เอามาแป๊บหนึ่งก็ลงขายนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ นี่ครับ Cefiro ที่เคยมีไว้ครอบครองนะครับ คันแดงก็แรงจริงๆครับแรงมากนะครับ นะครับ ก็นี่ครับมีไว้สองคันก็ต้องปล่อยไว้คันหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ขายหมดแล้วครับผมเรียบร้อยครับ นะฮะ ก็ฝากถึงเพื่อนที่มีอยู่นะครับ เป็นรถที่ดีมากเลยครับเป็นรถขับหลังซึ่ง เอามาแต่งเอามาลงเครื่องได้หลายหลายตัวแล้วก็เครื่องทนทาน ตัวถังดีครับอะไหล่เพียบเลยครับผมนะครับ รถที่ขับดีครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแล้วครับผม หายไปพักหนึ่งตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วครับ Cefiro A31 นะครับ หลังจากสกายไลน์นี่ไปไปไกลเลยครับตอนนี้นะครับ ใครมีไว้ในครอบครองก็แต่งสวยๆนะครับ นะครับผมก็เอามา แซกกันบ้างนะครับ โดยความปลอดภัยนะครับผมอันนี้ เบรกอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงครับเบรกดีก็ดูจังหวะรถดีๆครับแล้วก็ผ่อนคันเร่งนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามชมนะครับเป็นกำลังใจให้กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ